อ่ะทีนี้สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของเกม Turn-based นะครับเป็นเกมแนวที่ผมชอบมากแต่ผมเข้าใจว่าหลายคนอาจจะอาจจะไม่ชอบเกม Turn-based เท่าไหร่นะเพราะว่าเกมสไตล์นี้เนี่ยนะครับมันจะดึงดูดคนบางกลุ่มเท่านั้นมันไม่ใช่สำหรับทุกคนใช่ไหมแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบชอบเกม Turn-based เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ทำให้เราได้คิดทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราเป็นแบบว่าเจ้าอ่ะเรียกเรียกว่าอะไรเจ้า tactic เจ้ายุทธศาสตร์ซุนวูรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่า game design ของเกม Turn-based เนี่ยที่ดีมันเป็นยังไงนะครับปัญหาของเกม Turn-based ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เล่นเนี่ยเป็นยังไงแล้ววิธีแก้คืออะไรอ่าทุกคนถ้าเกิดว่าพูดถึงเกม Turn-based ที่ดีที่สุดคุณว่าคุณชอบเกมอะไรอ่ะ Persona ห้าตาอาไม่มี Persona ห้ามา Fire Emblem ที เอส Online <laughs> Octopath Traveler เอ็กซ์ คอม Summoner War โอเค แล้วทำไมไม่มี Valiant Force สอง เลยอะ Valiant Force สอง เฮ้ยหน้าม้าทำงานดิ เออ อย่างนี้ อย่างนี้ ต้องเล่นแล้วต้องเล่นคือโอเคนะสำหรับผมอะมันคือ Final Fantasy ตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะที่ผมเกิดทัน ก่อนหน้านั้นผมเกิดไม่ทัน แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่ใช่ Turn-based ละนะคือผมชอบเกม Turn-based มากเออเล่นเล่นเล่นแบบเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน แต่ว่าเกมที่คลาสสิกจริงๆอ่ะมันคือโปเกมอนปะทุกคนโปเกมอน Yellow โปเกมอนคือแบบแบบ bread and butter of turn based มันสนุกมันได้คิดใช่ไหมครับ แล้วก็มีคนในนี้มีคนที่แบบไม่อินเกม turn based ปะยกมือมาเลยไม่โดนกระทืบแน่นอนนะครับ ผมเข้าใจมีคนในนี้แบบไม่อินปะชอบเล่นเกม action มากกว่า ชอบ อาร์ ที เอส มากกว่า เพราะว่าอะไรอ่ะถามถามคนไม่อิน เพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ชอบเกม turn based บางเกมมันอืดไป มันช้า ถูกต้องเออก็คือปัญหาเนี่ยคือมันอืดอาดยืดยาดมันช้าคนเรามันต้องการ action ถูกไหมทีนี้มันก็มีอยู่สองฝั่งฝั่งที่ชอบจริงๆ ฝั่งที่ชอบ turn-based จริงๆ ชอบเพราะอะไร ผมตอบได้ อันนี้ผมตอบได้เพราะผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของผม ผมไม่จำเป็นที่จะต้องกดปุ่มอะไรเร็วๆ ผมแค่ใช้สมองอย่างเดียว ถูกปะเพราะว่าทุกอย่างเวลามันไม่ไม่จำกัดไม่มีอะไรเลย ผมสามารถที่จะแบบวางแผนตั้งแต่ต้นจนจบได้เลยว่าแมตช์นี้มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันได้คิดแล้วก็คือไม่ต้องใช้ทักษะในการกดเร็ว ไม่ต้องใช้ทักษะเกมเมอร์นึกออกปะอันนี้คือผมชอบเกมแบบวัดความคิดแบบนี้มากกว่าที่จะวัดความเร็วในในการกด action อะไรอย่างเงี้ยให้ทัน อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ใช่ไหมแต่บางคนไม่ชอบอย่างนี้ซึ่งโอเคนะซึ่งโอเคคนเราชอบไม่เหมือนกันอ่าแต่ว่าผมอะเกมในดวงใจผมอย่างที่บอกใช่ไหมโปเกมอน Final Fantasy แต่ว่าเกมในดวงใจของผมจริงๆ นอกจาก Valiant Force สอง ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ในวันนี้แล้วนะครับ ยังมีอีกเกมหนึ่งมึงรู้จัก Front Mission ปะ Front Mission สามเฮ้ยใครใครใครเกิดทัน Front Mission เฮ้ย มึง นี่คือเกมที่กูลงทุนไปประมาณร้อยชั่วโมงสองร้อยชั่วโมง คุณอาจจะบอกว่าพี่ครับ พี่ชอบเกมนี้พี่เล่นแค่สองร้อยชั่วโมงเอง แต่ก่อนเนี่ยเพหนึ่งอ่ะกูต้องไปเล่นที่ร้านชั่วโมงสิบห้าบาท จริง ผมว่า Front Mission สามทำดี แต่ Front Mission หลังๆ หลังจาก สาม แล้วผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ก็คืออย่างนี้มันเป็นเกม Turn Based อ่ะเดี๋ยวเอาให้เอาให้คุณดู โอ้โห ภาพอย่างโง่ใช่ปะคุณก็แบบควบคุมหุ่นยนต์อะไรเงี้ย แล้วคุณดูนะ ตอนที่แบบว่าโจมตีอ่ะ หุ่นยนต์แต่ละตัวมันมี part ถูกป่ะ มันมี body มีแขนซ้ายแขนขวา มีขา มันมี pilot ก็คือมึงจะยิงส่วนไหนก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดตัวส่วนตัวตายก็คือหุ่นยนต์พังใช่ป่ะ ก็โอเค สมมุติว่าไอหุ่นตัวนี้มันถืออาวุธแบบปืนเลเซอร์แบบยิงแรงมากอยู่ที่แบบมือขวาอย่างเงี้ย คุณก็สามารถจี้ไปที่มือขวาของมันได้เพื่อที่จะ disable อาวุธมันเว้ย เออ หรือคุณจะยิงขามันก็ได้ เพื่อไม่ให้มันเดินเว้ย เออ ถ้าเกิดว่าขามันขยับไม่ได้ก็คือมันจะเป็นเป้านิ่งเว้ย มันมีส่วนที่ทำให้คุณใช้จินตนาการเยอะมากว่า โอเค fight เนี้ยกูควรจะทำอะไรวะ ศัตรูแบบนี้เราควรจะ disable มันหรือเปล่า เราควรจะฆ่ามันเลยหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ มันมีเขาเรียกว่า ability พิเศษใช่ไหมที่แต่ละหุ่นยนต์แต่ละตัวจะสามารถติดมาได้ แล้ว ability มันมันมีความเป็นไปได้หลากหลายมากนะ Front Mission สามเออคือถ้าไปเล่นตอนนี้ก็คือเกมภาพโง่ละ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือรู้สึกเหมือนมึงแบบเล่นสามก๊กอะแบบว้าว กูจะต้องเอาตัวนี้เดินมาตัวนี้แทงตัวนั้นก่อนติด ability นี้ แล้วพอเกมมันมีความหลากหลายแบบเนี้ยด้วยความที่เป็น turn based นะ มันวางแผนได้เยอะ แล้วก็จะมีแผนแบบแย่ๆออกมา คืออย่างนี้เว้ยทุกคน คืออาวุธที่ติดให้หุ่นยนต์เนี่ยมันก็มีหลากหลายใช่ป่ะ แล้วคุณก็จะสามารถเลือกแบบว่า เอ้ยหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นเราจะเอาเป็น melee เราจะวิ่งไปต่อยมัน เราจะติดจะติดจรวด เราจะติดลูกซองอะไรเงี้ย อาวุธแต่ละแบบมันก็แตกต่างกันใช่ป่ะ เวลาที่คุณชนะ สมมุติว่าคุณเคลียร์ด่านนี้เสร็จปั๊บ หุ่นยนต์ตัวไหนที่แบบว่ามันพังไปแล้วอ่ะ คุณจะสามารถที่จะเอา part part ที่เหลือของหุ่นยนต์แต่ละตัวมาได้ด้วย เหมือนเล่นมอนฮันนะมึง มึงเจอหุ่นยนต์ตัวนี้ โอ้โห part ดีจัดอาวุธดีจัดโอเคมึงใช้อาวุธดีใช่ป่ะงั้นกูยิงส่วนอื่นให้พังหมด กูเก็บอาวุธมึงไว้ เพื่อที่จะเก็บเอามาใส่ตัวเอง เอาไปซ่อมแล้วก็ใส่เอง แล้วมันก็จะทำให้เกิด strategy บางอย่าง ซึ่งแบบกวนตีนมากเว้ยอ่า ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเก็บ part ไปได้เยอะใช่ไหมแล้วเกิด strategy ใหม่ที่เรียกได้ว่าอัจฉริยะสร้างโลก มันคืออะไร มันคือ <laughs> นี่เว้ย มึงจะสามารถติด ability ให้ให้กับแบบว่า unit แต่ละตัวได้ แล้วมึงใส่มาเลย pilot damage มึงใส่ pilot damage มาเลยก็คือ ability ที่ทำอะไร ทุกทุก damage ที่มึงยิงอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage จะโดนคนขับของฝั่งตรงข้าม โอเคป่ะ สมมติมึงยิงตัวหุ่น คนขับจะโดน damage มึงไม่ต้องอะไรเลย มึงยิงแต่คน มึงยิงไปเรื่อยๆ คนขับตายหุ่นยนต์ขยับไม่ได้ แล้วพอหุ่นยนต์ขยับไม่ได้โดน disable แล้วก็คือสมมติในเนี้ยใน fight เนี้ยมีหุ่น สิบ ตัว คนขับมึงตาย แล้วก็เหลือหุ่นยนต์ไว้เต็มเลย จบเกมอ่ะ มึงมากวาดไอเศษซากหุ่นยนต์ไอ้เหี้ยรวยยับเก็บซาก แล้วคือมึงรวยตั้งแต่ด่านแรก ๆ เลย ถ้ามึงได้ ability เนี่ยมึง equip ใส่ทุกตัว มึงเป็นเศรษฐีเลย โอ้โห pilot มีเลือด ยี่สิบ เองใช่ป่ะนี่คือความรู้สึกว่าทำไมแบบเวลาที่แบบว่ามึงคิดกลยุทธ์อะไรแบบแปลกๆได้ แล้วมึงจะรู้สึกกูไม่ genius ถูกป่ะ อันนี้คือเสน่ห์ของเกม Turn Based ใช่ไหมครับ เกม Turn Based แน่นอนมีหลายอย่าง ทุกเมื่อเมื่อสักครู่ในแชทมีบอกว่า Worm มีอะไรอีกอะจริงๆ รู้ไหมว่าเกมที่ผมสร้างก็เป็นเกม Turn Based เอ้ยผลึกผนึกมารของผมอะก็เป็นเกม Turn Based เหมือนกัน กันเบาเหรอ <laughs> กันเบาก็ดีอ่ะโอเค นี่คือนี่คือเสน่ห์ที่ผมมา present วันนี้คือเสน่ห์ของเกม Turn Based ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็มีอีกฝั่งนึงที่บอกว่าไม่ชอบ เพราะว่ามันคิดเยอะไม่ชอบคิดเราเล่นเกมเพื่อเราจะเอาความสนุกสนานอย่างเดียวทำไมเราจะต้องมาคิดปวดหัวด้วยใช่ไหมมันก็มี player ในส่วนนี้อยู่บ้างนะครับ แล้ว complain complain ที่บ่นกันมากเลย turn-based แม่งช้าว่ะพี่ ผมไม่ไหวมันมัน act มันช้ามันไม่ไหวนะ ทีนี้ถ้าเกิดมุมมองที่ความเป็น game designer เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ก็มีเกมที่ทำได้ดีคำบ่นว่าเอ้เกมมันช้าเนี่ยมันช้ากับอะไรวะแชทมันช้ากับอะไร ก็มานั่งดูนึกถึงโปเกมอนนึกถึงโปเกมอนแต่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 พอเจอ monster ปุ๊บวิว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 แต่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 ต้องแบบประชันหน้ากันเสร็จปุ๊บปชิง โปเกมอนตัวนี้โผล่มาตืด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 กดโจมตีหนึ่งที ตัวละครสั่น ใช่ไหมเออ มันช้าเว้ยถึงแม้ว่าไอ้โปเกมอนที่เราเจออ่ะแม่งจะเป็นลูกเจี๊ยบอ่ะแม่งจะเป็นแค่ลูกเจี๊ยบที่เราตีมันทีเดียวตายอ่ะแต่เราเดินผ่านกองหญ้าแล้วแบบน่ารำคาญชิบหายเลย เปิดมาชิวชิวชิวแทดเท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 คือกูแค่อยากจะเดินผ่านไปปะแล้วมันน่ารำคาญถูกปะอันเนี้ยคือ pain point ของคนเล่น turn-based ใช่ไหมก็คือเกม turn-based อะถ้าเกิดว่ามันเป็น fight ที่ยาวนาน แต่ว่ามันสนุกอะมันไม่มีปัญหานะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็น fight ที่แบบไม่รู้ผมเคยมีแบบ turn-based แบบ battle หนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงอะก็ก็เล่นไปดิผม Final Fantasy อะผมก็เล่นไปดิปุ๊บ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 มันสนุกเว้ยเพราะว่ามันได้คิดเยอะแยะใช่ไหมแต่ว่าไอตอนนั้นอะที่เราเล่นอะมันไม่รู้สึกว่าช้านะใช่ไหมเพราะว่ามันคิดตลอดเวลาเราไม่รู้สึกว่ามันช้า แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันช้าตอนไหน ตอนที่เนี่ยแอนิเมชันที่เราบางที fight บาง fight ที่มันสามารถที่จะข้ามได้หรือเราไม่ต้องการเล่นอะทำไมมันดูช้าไปหมดมันอึดอัดไปหมดใช่ไหมก็ต้องมีการแก้ไขที่จุดนี้อ่ะคุณจะแก้ไขยังไง ถ้าเกิดว่าคุณเป็น game designer ใช่ไหมครับ คุณก็ลดลดแอนิเมชันสิโอเค ลดเวลาแอนิเมชันอ่าทำยังไงให้แอนิเมชันน้อยที่สุด คือสมมุติว่าโปเกมอนนะทุกแอนิเมชันของโปเกมอนนะมึงเอาต้องเอาให้ดูอีกอะโปเกมอนเนี่ยคือทุกๆ action ของโปเกมอนอะเนี่ย คือกดเพิ่มยา กดเพิ่มเลือด ขีดพลังขึ้นมาจืดก็คือเสียเวลาแล้วนะ คือมันช้าไปหมดถูกป่ะ แล้วกว่าจะเข้ามาเนี่ย ดูเมนู กูกดกี่เมนู กูต้องกดใช้ item นั้น กด item นี้เลือกตัวโปเกมอน คือเกมมันเลยรู้สึกช้าแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับนั้นอย่างแรกเลยก็คือลองตัดแอนิเมชันออก แต่ว่าคุณลองคิดดูว่า ถ้าเกิดว่าคุณเล่นโปเกมอนแล้วแบบว่ามันไม่มีแอนิเมชันนะมึง มึงกดตึ้มตุ้มบุ้งตึ้มปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งเลือดลดจบ ตัวละครไม่สั่นอะไรเงี้ยแม่งก็ไม่ work ป่ะ มันก็รู้สึกว่าแบบกูกำลังเล่นเกมอะไรเนี่ย เกม prototype เหรอ Pre-Alpha เหรอ <laughs> ไม่มีแอนิเมชันเลยเลยใช่ไหมดังนั้นมันจะต้องมีการแก้ไขที่เขาเรียกว่ากลมกล่อมถูกไหมครับแอนิเมชันต่างๆ ตัดได้ตัดแต่ว่าอย่าตัดจนสูญเสียตัวตน ซึ่งเกมที่ทำได้ดีคือเกมอะไรเฉลยเลย เพราะว่ามึงตอบไม่ได้แน่ Persona ไฟว์ Persona ไฟว์ คุณดูนะ ไหมคุณเข้ามาปุ๊บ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 โอเคแอนิเมชันเร็วถูกปะแอนิเมชันปุ๊บปุ๊บเข้าเข้าเข้าต่อสู้เร็ว ทีนี้ Persona ไฟว์แก้ปัญหานี้ยังไงทุกคน คุณดูมันเร็วมากนะ กูกด pause ไม่ทันเลยเนี่ย นี่คือคุณขึ้นหน้า skill มาละใช่ไหมคุณเปิดตัวเข้า fight มาเสร็จปั๊บ คุณจะกดใช้ skill ใส่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมก็แทนที่ว่าถ้าเป็นเกม turn-based สมัยก่อน คุณมาถึงปุ๊บ คุณกดเข้าหน้าเมนูคุณจะใช้ skill คุณจะใช้ skill เสร็จปุ๊บคุณต้องมาเลือกว่าคุณจะใช้ skill อะไรใช่ไหมแต่ว่าอันดับแรกที่ Persona ไฟว์ทำคืออะไร คือเขาทำงี้เมนูที่คุณเลือกปกติ คุณจะต้องมาเข้าแบบเมนู หนึ่ง เมนู สอง เมนู สาม ใช่ไหมแต่อันนี้คุณใช้จอยเล่นมันเป็น hotkey เลยว่าถ้าเกิดคุณจะร่ายเวทคุณกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว แล้วมันเปิดเมนูใหม่ขึ้นมาแล้วปุ๊บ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 คือคุณไม่ต้องมานั่งเลื่อน cursor อีกต่อไปแล้ว นี่คือแก้ไขปัญหาอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ แก้ไขปัญหาอันดับหนึ่งนะ กดเข้าเมนูได้แบบทันที เสร็จแล้วทีนี้ต่อมาอันนี้คือคุณกำลังจะเลือกเลือก persona มาใช้ skill ใส่ใช่ป่ะ คุณจะกดไล่ skill อะแต่ก่อนถ้าเกิดว่าเป็นเกมธรรมดา คุณกด skill เสร็จปุ๊บ แม่งถึงไล่อายู แอนิเมชันมาอูปิ้ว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 ใช่ป่ะ เป็นเป็นเป็นเรื่องปกติใช่ป่ะ แต่ Persona ไฟว์เนี่ยเขาตัดอย่างแบบดีมากก็คือ ตอนที่คุณกำลังเลือก skill อยู่เนี่ย ตัวละครคุณอะแม่งทำท่าร่ายแล้วทำท่าร่ายรอแล้ว ดังนั้นพอทันทีที่คุณเลือก skill เสร็จปั๊บ skill ออกเลย เนี่ย เร็วมาก ทำให้เกมมันรู้สึกแบบ เออเว้ย มันเร็วอ่ะ มันแบบพิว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 
Go get 'em, Queen!
เนี่ยฮะ ปิ้ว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 เนี่ยมันเร็วอ่ะ ทุกอย่างมันกดเร็วมากแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ว้าว เราแม่งเป็นยอดจอมยุทธอ่ะ ใช่ป่ะ นี่คือ วิธีการแก้ไขอย่างที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็คือด้วยธีม art ด้วยธีมอะไรมันทำให้คุณรู้สึกว่าแม่ง เออเว้ย เกมมันดี โอเค ได้นะครับอ่าจริงๆ Valiant Force ก็มีสปอนเซอร์ของเราคนนี้ <laughs> Valiant Force ก็มีเหมือนกันให้คุณกด skip animation ได้ นะครับอย่าลืมเล่นกันนะครับ Valiant Force นะครับเกม Turn-based ที่คุณจะ Valiant Force สองนะครับมันดีมากเลยอ่ะใช่ไหมโอเค เราแก้ปัญหาเรื่องของตัวความเฉื่อยชาได้พอประมาณนะครับเรื่องของการ access เมนูใช่ไหมว่ามันช้าเออเราเราสามารถลดได้แบบแบบนี้นะต่อมาอย่างเรื่องของ encounter ระหว่างแบบเดินไปแล้วเจอมอนแล้วตัด cutscene วิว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 เนี่ยเสียเวลา ห้า วินาที ถึงแม้ว่าคุณจะสามารถตบมันได้ตายในทีเดียวแต่คุณต้องเสียเวลาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสาม วินาที เพื่อที่จะตีมันให้ตายกว่ามันจะมีแอนิเมชันตาย หรือคุณเร็วที่สุดคือคุณมาถึงปุ๊บคุณกดเดินหนีใช่ไหมคุณกดเดินหนีอ๋อถอยดีกว่านั้นก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เจ็ดแปด วินาทีแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเป็น แปด วินาทีที่คุณไม่ควรจะเสียเลยใช่ปะคุณเดินเข้าถ้ำในโปเกมอนแล้วซูแบทมันเยอะ เออกดกดกว่าจะกดหนีก็น่ารำคาญแล้ว บางทีกดหนีแล้วแม่งยังไม่ให้กูหนีอีก กดหนีแล้วตามมาอีกบอกว่า fail to escape โอ้โหกูเหลือเชื่อ ก็ทำให้เกิดความ ล้าตรงนี้สำหรับสำหรับ player มันก็สามารถที่จะดีไซน์ใหม่ได้ด้วยการที่จะทำให้ encounter พวกนี้มันสั้น อย่างอย่าง Persona เมื่อกี้คือศัตรูโดน one hit หมดเลยถูกปะมาถึงปุ๊บคุณก็กดปิ้ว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 เสร็จปุ๊บแล้วมันมีvisual อะไรที่มันดูดีทำให้คุณรู้สึกว่าเออเกมมันไม่ช้าเกมมันเร็วเว้ยเราก็ไปมาถึงปุ๊บคุณคุณรู้สึกเป็นพระเอกอะเท่ๆแบบว่าคุณเดินเข้ามาปุ๊บคุณเตะมันทีเดียวมันตายหมดแล้วก็คุณก็ไปอะโปเกมอนตอนเล่นลีกคือเลือดลดเลือดลดอย่างนี้ไอ้นี่โอ้ยแล้วอะไรที่ทำให้มันรู้สึกว่าช้าอีกอ่ะแชทสำหรับคนที่ไม่ชอบ turn-based โอ้พี่ครับกว่ามันจะแบบว่าตีกว่าเนี่ยผมสั่งให้มันตีตัวละครผมก็ต้องกระโดดไปตีมันชั่ว แล้วผมก็ทำอะไรอะระหว่างนี้ผมทำอะไรผมก็นั่งดูเฉยๆว่าตัวละครผมมันตีมันใช่ไหมวิธีการแก้ปัญหาสำหรับเกม turn-based อีกอีกแบบหนึ่งก็คือ เขาสามารถที่จะเพิ่มระบบได้ สมมุติว่าสั่งให้ Ophtus โจมตีไปที่ Grainey อย่างนี้ใช่ไหม Ophtus ก็กระโดดลงมาตึ้งแล้วก็ผมสั่งโจมตีด้วยท่ามาตรฐาน Ophtus กระโดดไปตี แต่ว่าแทนที่จะกระโดดไปตีแล้วเล่น Animation Attack เฉยๆใช่ไหมครับ ผมสามารถที่จะทำให้มีแบบ คิว ที อี ได้มีแบบ Quick Time Event แบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณกดปุ่มวงกลม จังหวะที่ Ophtus กำลังง้างมือ แล้วกดถูกจังหวะ สาม ครั้งแล้วแบบเพิ่ม damage ไปอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแบบว่าเออ มันจะได้มีแบบ interaction บ้าง ไอการทำแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยคนได้สองแบบสมมติว่าเออนี่มันเป็น fight โง่ๆเว้ยมันก็ก็ก็ไม่ต้องกดก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันนี้มันเป็น fight ที่แบบคุณไม่ต้องคิดอะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราได้bonus attack เพิ่มมาอีกสักนิดหน่อยน่าจะดีแล้วก็กด พอไอ้จังหวะที่คุณกดตุ่มตรงนี้แหละ คุณไม่เบื่อละ คุณมีอะไรให้กดใช่ไหมครับ ก็เป็นเรื่องที่มาช่วยในการทำให้จังหวะ downtime ในการเล่น turn-based เนี่ยมันมันมันน้อยลงไป จริงๆ ถ้าเกิดว่าไปเล่นเกมแบบ Paper Mario อ่ะหรือแบบ Mario World อะไรเงี้ยเวลาสู้บอสมึงเล่นเป็นมินิเกมเลยนะ มึงจะกดโจมตีทีนึงมึงต้องไปเล่นมินิเกมให้ผ่าน พอเล่นมินิเกมเสร็จปุ๊บมึงได้แบบเอออะไรอย่างนั้นอะใช่ไหมก็ดีมันจะช่วยให้มี engagement ในระหว่างระหว่าง player ที่ที่ player รอ ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมหรือเกมที่ทำให้สามารถเล่นนอก turn ได้ อันนี้คือจะจะดีมาก หมายความว่าไง ถ้าเกิดว่าเรามองใหม่ ถ้าว่า turn-based มึงเล่นกูเล่น มึงเล่นกูเล่นอย่างนี้ใช่ปะมันมันเท่ากัน ระหว่างที่ศัตรูเล่นเราระหว่าง turn ศัตรูเราทำอะไรอ่ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรถูกปะเราก็รอใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณออกแบบเกมใหม่มาแบบว่าเฮ้ยคุณสามารถ interrupt turn ศัตรูได้เออถ้าเกิดให้คุณ interrupt ศัตรูได้สมมติว่าคุณมี ulti เอ่ออย่างเกมแบบว่าแบบอ่าโอเค ถ้าเกิดว่าคุณขอขอแบบว่าเอา turn ล่วงหน้ามาใช้สักหน่อย ผมยอมขอข้าม turn เพื่อที่จะทำอะไร turn นี้แบบตีศัตรูให้มันตายก่อนที่มันจะใช้ท่าใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า downtime มันลดลงละใช่ไหม downtime ในการเล่นมันลดลง แต่แน่นอนว่าคุณคิดมากขึ้นใช่ไหมมันคุณคุณต้องคิดมากขึ้น player ก็ต้องคิดมากขึ้นอาจจะ casual อาจจะไม่ชอบ แต่ก็ทำให้ downtime มันลดลงความน่าเบื่อมันลดลงได้ใช่ไหมครับพอเราสามารถที่จะเข้ามายุ่งกับ turn ได้แล้วเนี่ยนะครับมันเปิดประสบการณ์ใหม่มาก คุณสามารถที่จะอ๋อโอเคโอเคนึกออกแล้ว Bravely Default อะ Bravely Default มันมี สองโหมดถูกปะคือคุณสามารถที่จะไปยืม turn ในอนาคตมาใช้ได้อ่า all at once all out attack ใช่ปะก็คือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณสามารถลุมกระทืบไอ้ศัตรูได้ภายใน สี่ turn ข้างหน้า คุณเอา สี่ turn ข้างหน้ามาใช้เลย แล้วก็ตุ๊บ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 เพื่อหวังให้มันตายใช่ป่ะ ซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นว่าเอา turn อะมาเป็น resource ในเกม ให้คุณบริหารอีก ซึ่งทำให้คุณได้คิดอีกหนึ่ง layer ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเอาสี่ turn คุณไปยืมมาแล้วสี่ turn แล้วบอสมันเสือกไม่ตาย คุณโดนซัดนัวเหมือนกันสี่ turn ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นดาบสองคม คุณต้องคิดให้ดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้แบบมีเกมมีมิติมากขึ้น หรือจะเอาเป็นแบบ Child of Light อย่างเงี้ย Child of Light ทุกคนเคยเล่น Child of Light ป่ะ นี่
Over this, like.
Child of Light นี่คือมันเป็นอย่างนี้ ก็คือมีไทม์ไลน์ใช่ไหมตัวละครใครวิ่งมาถึงจุดร่ายเวทก่อนได้ทำ action ก่อน ถ้าเกิดว่าคุณกำลังร่ายเวท สมมติคุณใช้เวทใหญ่ตัวละครคุณก็จะวิ่งช้าในไทม์ไลน์นี้ใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิดคุณวิ่งช้า คุณอาจจะโดนฝั่งอื่นใช้ action ก่อน แล้วเขาตีคุณได้ก่อน ถ้าเกิดว่าคุณโดนตีในขณะในขณะที่คุณร่าย คุณจะโดนส่งกลับไป คุณจะโดนแบบว่าถีบกลับไปด้านหลัง
Attack!
เนี่ยใช่ไหมพอถึงจุดนี้ปุ๊บ action ได้
Oh, sweet. I'm already doing enough damage to one-shot these guys? Oh.
ประมาณนี้ กราฟิกสวยนะครับ Child of Light
Before, it's just not doing anything right now.
เป็นเกม Turn-based ที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเล่นแนะนำเหมือนกันนะครับ อีกเกมหนึงที่แนะนำคือเกมอะไรครับแชท Valiant Force ถูกต้องครับ Valiant Force สอง นี่คือวิธีการเอา turn มายำๆนะครับล่วงหน้าจะทำให้downtime ในการเล่นเกม Turn-based เนี่ยมันลดลง ซึ่งอาจจะได้ส่งผลดีกับ player บางกลุ่ม อาจจะส่งผลแย่กับ player บางกลุ่มใช่ไหมแต่ว่าก็เป็น design choice ที่คุณต้องเลือกใช่ปะส่วนใหญ่แล้วอ่ะผมคิดว่า Turn-based ไม่มี casual เพราะว่าคนที่จะชอบ Turn-based อ่ะมันจะต้องเป็นคนที่แบบหรือว่า casual วะต้องบอกยังไงดีอะต้องเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ action อ่ะต้องเป็นคนที่ชอบคิดอะไรอย่างเงี้ยนะผมคิดว่าเกมมันมันมันไม่มันไม่เหมาะสำหรับทุกคนอยู่แล้วหลังจากนั้นคืออะไรคืออีก complain นึงก็คือแบบเกม turn-based อ่ะมันชอบแบบให้เราแบบภาษาอังกฤษคืออะไร grindy ก็คือแบบมึงต้องแบบว่าเก็บเลเวลรัวๆมึงต้องแบบไปสู้มอนซ้ำๆนึกออกว่าเพื่อเก็บเลเวลอ่ะมันมีแบบอย่าง Final Fantasy กูต้องฆ่านั่นพันตัว หรือแบบกูจะต้องไปกระโดดหลบสายฟ้า หนึ่งร้อย ครั้งเพื่อที่กูจะได้ของแบบ คือกูงงอ่ะโอ้โหกูขอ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 นิดนึง Final Fantasy สิบ ครับผม กูจะอยากได้ของ Legendary กูต้องกระโดดหลบสายฟ้าให้ได้ติดกันร้อยครั้ง คือกูถามจริง มันจะมีสายฟ้าแบบกระโดดเออแบบผ่าลงมาโดยแบบเป็นแบบว่าสุ่มอะในใน map นั้นอะมึงต้องกระโดดหลบให้ได้ หนึ่งร้อย ครั้ง ติดกันติดกัน มึง มึงคิดถึงแบบมึงกระโดดไปแล้ว เก้าสิบแปด ครั้ง แล้วครั้งที่ เก้าสิบเก้า มึงเหนื่อย มึงหันมึงหันไปแบบจิบน้ำแล้วฟ้าแม่งผ่าลงมาพอดีแล้วมึงแตก โอ้โห บ้าไปแล้วอะสำหรับปลดล็อกของใครวะลิคุปะกระโดดหลบสายฟ้ากูไม่รู้อะกูก็ไปนั่งกระโดดอยู่ สาม ชั่วโมงเฮ้อ ก็นี่แหละครับ มันทำให้รู้สึกว่า โอเค ถ้าเกิดคนชอบ grind ไม่มีปัญหาใช่ปะเออบางคนชอบ grind ใช่ไหมชอบชอบแบบว่าเออเล่นซ้ำๆเล่นไม่เป็นไร แต่คนไม่ชอบอ่ะแม่งก็แบบว่าอ้าวเฮ้ย แล้วกูเล่นได้ไหมเนี่ย กูต้องมาเสียเวลา สิบ ชั่วโมงเพื่อที่จะฟาร์มอะไรอย่างนี้หรออะไรเงี้ยนะดังนั้นมันต้องออกแบบเกมมาให้แบบเหมาะกับคนแบบทั้ง สอง แบบด้วยนะครับ วิธีการทำให้มันรู้สึกว่าไม่ grindy ทำยังไงใช่ไหมครับ ก็คืออย่างนี้เกมเนี่ยควรจะให้มีเขาเรียกว่า reward เล็กๆสำหรับเวลาเล่นไปสักพักหนึ่งจะมีแบบ milestone เล็กๆ ให้คุณ คุณรู้สึกสนุกเวลาที่ตัวละครได้ของใหม่ใช่ไหมได้ item ใหม่ใส่ได้ เอ้ย ตัวละครเราแม่งเก่งขึ้น ตัวละครได้ skill ใหม่ใช่ไหมคุณจะต้องแบบ pacing จังหวะที่ตัวละครสมมติว่าตัวละครได้ skill ใหม่แบบสลับกันอะสมมติตัวละครคุณมี ห้า ตัวแบบใน Valiant Force อย่างเงี้ยแล้วแต่ละตัว level up ไม่พร้อมกัน แล้วได้ skill ที่ต่างกัน พอคุณได้ตัวละครที่ได้ skill ใหม่คุณก็รู้สึกเอ้ยมี progress ว่ะแล้วคุณไปอีกสักพักนึงเอ้าตัวละครนี้ได้ได้ท่าใหม่เอ้ามี progress ว่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเออมันไม่ grindy เว้ยมันเราไม่ได้ทำอะไรซ้ำๆโดยที่ไม่มีรางวัลเลยอะเราเรามีรางวัลอยู่ หรือคุณต้องไปสู้มอนตัวเดิมซ้ำๆคุณเบื่อปะโอ้ยกูเจอไอ้ slime เวรนี่ฮะรอบที่ สองหมื่นห้าพันแล้ว นึกออกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมี reward เล็กๆน้อยๆให้กับ player อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณตี slime ครบพันตัว คุณจะทำ damage กับเผ่า slime ได้เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย นี่ อย่างนี้เลย เพราะว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน slime แล้วใช่ไหม คุณก็ไปตี slime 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 แล้วคุณก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ สมมติทุกๆพันตัวคุณทำ damage เพิ่มได้ ห้าเปอร์เซ็นต์คุณไปฟาร์มเลย สองหมื่น ตัว เออไม่รู้อะแล้วคุณได้ได้ damage เพิ่มมาเยอะมาก แล้วคุณก็เอาไอ้ damage ที่คุณฟาร์มไปเนี่ยไปตีบอส slime แม่งใช่ป่ะ เออ มันก็จะดูแบบ เออเว้ยมันก็มี ถึงแม้ว่าคุณจะเดินผ่าน slime โง่ๆคุณก็อาตีมันหน่อยละกัน เผื่อแบบว่าครบเท่านั้นเท่านี้ตัวใช่ไหมคือมันจะต้องเป็น reward ที่ player รู้สึกพอใจนะ คือส่วนใหญ่แล้วคนที่บอกว่าเกมมันรู้สึก grindy เพราะว่าเล่นมาตั้งนานแล้วไม่มี reward เลยอ่ะ เออ ไม่มี reward ไม่มีรางวัลให้กูเลย มันมันจะเล่นไปทำไมวะ โอ้โห reward ครั้งต่อไปกูต้องเล่นอีก ยี่สิบ ชั่วโมงกูถึงได้ reward โอ้โห กูไม่เล่นหรอก กูเบื่อใช่ไหมก็ประมาณนั้น บางส่วนเห็นเป็น achievement คือ achievement มันทำอะไรไม่ได้ มันมันไม่ได้ช่วย gameplay คุณมากขึ้นถูกปะดังนั้นควรจะทำอะไรให้มันแบบ build in in game อ่าทำแล้วต้องมีผลตอบแทนถึงจะมีแรงทำถูกต้องใช่ไหมครับ นั้นระบบต่างๆที่ว่ามาในวันนี้เนี่ยก็บางส่วนก็มีใน Valiant Force สอง สปอนเซอร์ของเราวันนี้เหมือนกัน ก็คือเรื่องของตัวละครหลากหลายตัวละครมีการเก็บเกียร์ใช่ไหมแล้วก็คุณได้รับของมาอัพตัวละครต่างกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีสิ่งให้ทำเสมอๆก็เหมือนกันครับ เป็นเป็นเทคนิคที่เกม Turn Based สมัยใหม่เนี่ยทำได้แล้ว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  Turn Based สมัยใหม่ เดี๋ยวนี้มันมีแบบมันมีการผนวกเอาพวกของความ real time เข้าไปส่วนหนึ่งด้วย มันก็น่าสนใจดีอย่างอย่างอย่าง Child of Light เนี่ย คือมันเป็นเกมที่แบบ ว้าว สมัยนี้เอ่ออีกเกมนึงคืออะไร Octopath ใช่ป่ะ Octopath Traveler ใช่ป่ะครับ Octopath Traveler เนี่ยก็คือเป็น Turn Based ที่แบบเออดีเหมือนกันอะ
Learn job skills to unlock support skills.
เนี่ยเห็นปะ มัน
Each traveler can equip up to four of these valuable skills that trigger automatically.
เห็นไหม มันก็ดีเหมือนกันนะเกม สไตล์เนี้ยคือพอเป็น
Octopath Traveler two features classic turn.
Modern Turn Based แล้วมันมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะผมแบบไม่ค่อยได้เล่นเกมใหม่ๆ แต่แม่งดูดีเลยอะ่ะเออดังนั้น Turn Based เนี่ยมันเป็นเกมที่ผมรู้สึก safe เพราะว่าผมจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็น Turn Based ในมือถือใช่ไหมผมมีเวลาแค่นี้ผมมานั่งเล่น Turn Based ผมชอบ จริงๆ อย่างเกมที่ผมชอบที่เล่นแบบว่าสามารถเล่นได้เลยอย่างแบบไอ้ Dota ทู Dawn of War เงี้ยก็เป็น Turn Based ถูกปะอ่าผมไปสู้ turn หนึ่งผมกลับมาอัปเกรดของแล้วไปสู้ turn ใหม่อะไรเงี้ยคือ Turn Based เนี่ยมีที่มีพื้นที่ในหัวใจผมเสมอ คือโตมากับอย่างนี้จริงๆแล้วผมชอบเอาหวังว่า นี่คือจะเป็นเขาเรียกว่าเทคนิคต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมเอ่อ turn based รอบต่อไปแล้วคุณเห็นเทคนิคเหล่านี้ใช่ไหมครับ คุณก็จะเข้าใจว่า อ๋อโอเค นี่มันเป็นเรื่องของ game design มันมีการคิดมาแล้วใช่ไหมอ่ะ ลืมบอกไปว่าเกมนี้มีจุดขายอีก สอง จุด <laughs> ก็คือตัวละครแต่ละตัวมันสะเบิ่มมาก ซึ่งผมไม่รู้อะว่าทำไมผมเซ็งมากเลยอะคือมันจะเป็นจะทำไมจะต้องแบบนี้ด้วย แล้วเวลาเล่นเกมอยู่แล้วเมียเดินมาข้างหลังอะเออ มันจำเป็นต้องตัวละครมันจะต้องขนาดนี้ด้วยเหรอครับ เนี่ยดูดิ แล้วคือมีจุดขายอยู่สองจุดคือซ้ายกับขวาเนี่ย โอ้โห ไม่ไม่ค่อยเดียดูดิ แล้วไอ้คุณเล่น โอ้โห เหลือเชื่อ คือไม่ใช่นะ อันนี้คือแบบภาพ art เขาเฉยๆ แต่พอในเกมมันก็เป็นจีบีน่ารักน่ารักอ่ะใช่ป่ะ เออ ผมแบบ ว้าว เราต้องขายกันแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ก็ก็ developer ครับ ก็แล้วแต่ครับ บางคนก็จะเรียกฟีเจอร์นี้ว่าแบบ nice to have ใช่ไหมเออ มีก็ดีเหมือนกัน ผมผมรู้สึกว่าผมเซ็ง